สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC ทุกท่าน เรามาดูบนไทย ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนจ้า ยังไม่ไปซื้อเล่มเลย แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ไม่เล็กไม่เสีย ไม่เล็กไม่ใช่ เข้าคลิปเดียวเลย 72 27 มาคลิปเดียวเลย 17 10 ที่ 1 เนาะ 1 กุมภา 31 มีแค่ 28 วันเอง ไม่มีถึง 31 เลย 1/2/69 เดือนที่ 2 แล้ว ไม่เล็กไม่ใช่ 763 895 ล่างมาที่ 52 เราจะใช้แสนบวกหน่วย บวก 3 คงที่ พัน บวกหน่วยสองครั้ง บวก 1 คงที่ 7 บวก 9 บวก 3 3 บวก 0 บวก 1 บวกหน่วย บวกหน่วยนะคะ บวกหน่วยบวก 3 ได้มาที่ 5 บวก 5 เป็น 0 เอา 3 9 5 เลยล่ะ บวกเอาตัวใดผิดกันนะ 95 เลย 753 753 พันกับ 3 บวก 5 3 บวก 0 บวก 1 ได้ 4 5 6 จับคู่ก็คือ 54 หลักร้อย หลักร้อยนี้มันจะ 9 คูณ 3 เนาะ 7 8 9 ออกไปจังซี่วะ 7 9 10 11 7 7 บวก 3 เป็น 0 แต่จะเอาบวก 2 7 8 9 0 1 2 3 มีหลักร้อยมาเอา 7 กับ 9 7 0 6 9 0 6 ต่อมาเลขที่ออก 83 7 7 0 6 1 6 บวก 3 คงที่ เข้าคลิปเดียวเลย เลขบนเลขล่างไม่เข้าสักคลิปเลย 8 บวก 6 บวก 3 6 9 7 ได้ 7 บวก 5 ได้ 2 7 2 1 ได้ 0 1 2 จับคู่ก็คือ 7 0 2 0 2 1 2 2 เรียงมาที่ 2 7 หลักร้อยเราใช้ 10 คูณ 3 3 3 4 5 6 7 8 9 3 7 7 0 3 7 0 3 3 6 9 6 7 2 9 7 2 3เอาไหมจับไหม 3 9 2 3 7 2 อีกสูตรหนึ่งก็ใช้ 3 2 ครั้ง บวก 0 บวก 9 2 3 4 เลขที่ออกก็คือ 2 7 7 2 6 0 0 6 9 7 2 เลขที่ออกคือ 8 เอาผิดทาง 8 7 8 9 7 2 ล่างมาที่ 0 2 ได้ล่างด้วยได้ 0 แสนบวกหน่วยบวก 3 คงที่ 8 สองครั้งบวก 1 8 บวก 2 บวก 3 8 บวก 5 บวก 3 ได้อีก 5 ได้จังได บวก 3 ได้มาที่ 3 6 8 บวก 4 บวก 1 8 เอ้า ยังมา 3 อีก <laughs> 8 บวก 5 อันนี้ก็ 5 ตัวนี้ก็มาที่ 5 เนาะ 4 5 มาที่ 3 4 5 เอาเลย เอาเลย มาอย่างนี้เลย เอาแม่นบ่วะ พันเนาะ หน่วยสิบร้อยพัน ผิดอันใดวะ ผิดอันใด ผิดอันใด พันมันก็มา 8 จับก็คือ 3 3 3 4 3 5 ตัวนี้มันมาหลัก 7 เลย มาตัวนี้เลย อันนี้มาตัวสำรอง อันนี้มันจะไม่มาสำรอง โอ้ 36 46 65 หลักร้อยก็คือ 3 7 21 3 7 เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 1 6 3 4 6 3 7 6 3 ถ้าเอฟซีชอบตัวไหนก็จับใส่เองนะคะ หลักร้อย หรือจะมา 165 465 765 เลขพี่น้องเลย 567 4 จับใส่เองนะคะ มาที่ 63 เนาะ ตัวเดียว หรือจะมาที่ 33 เลขมันจะออกแต่มุมนี้เด้ มุมนี้มันจะออกตัวนี้ แล้วก็ขึ้นมาตัวนี้ ทีนี้มันจะมามุมนี้ มันจะไม่มาตัวเก่า เพราะมันออกไปแล้ว ต้อง 63 64 34 65 ก็กันไว้ <laughs> มันชอบมาตัวนี้กับตัวนี้สองหางนี้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น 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 163 กันไว้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน นี่คือหลักร้อย ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า